ปทุมธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์จัดพิธีวางพวงมาลา เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ 2567 วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี นำโดย ศาสตราจารย์ดร.วิรุณ ตั้งเจริญ นายกสภามหาวิทยาลัย เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา พระอนุสาวรีย์สมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรี ราชสิรินธร องค์ประธานกำเนิดมหาวิทยาลัย โดยมี ศาสตราจารย์ดร.สมบัติ คชสิทธิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวรายงาน ซึ่งมีหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก เข้าร่วมพิธี วางพวงมาลาในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่านในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของทุกปี ภายในงานได้จัดพิธีทำบุญเพื่ออุทิศ เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าวไลยอลงกรณ์พร้อมทั้งถวายพระทหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ จำนวน10 รูป สมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ทรงเป็นพระราชธิดาลำดับที่ 43 ในพระองค์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระศรีวรินทิรา บรม ราชเทวี ประสูติวันพุธที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2427 และพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2481 พระกรุณาธิคุณของพระองค์นั้น ทรงมี พระเมตตาต่อการศึกษาของกุลสตรีไทย จึงจัดตั้งโรงเรียนฝึกหัดครูเพชรบุรี วิทยาลัยลงกรณ์ขึ้นเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2475 ปัจจุบัน เลขที่ 153 ถนนเพชรบุรี แขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร โดยย้ายนักเรียน ฝึกหัดครูและนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ม.7 ถึง ม.8 มาจากโรงเรียนเบญจมราชวิทยาลัย อาจารย์ใหญ่คนแรกคือ อาจารย์ นินรัตน์ บรรณสิทธิ์วรสาร โรงเรียนใช้ชื่อย่อว่าพอเป็นสัญลักษณ์และสีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียน เนื่องจากเป็นสี ประจำพระสูตรของพระองค์ โดยในปัจจุบันมหาวิทยาลัย มีการเปิดการเรียนการสอน ทั้งหมด 7 คณะ และ 1 วิทยาลัย ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาเอก รวมทั้งประกาศนียบัตรวิชาชีพครู เป็นสถานศึกษา ให้ความรู้สร้างคนสร้างอาชีพ และสร้างรายได้เพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ซึ่งมหาวิทยาลัย ได้คำนึงถึง เป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืน คือการพัฒนาที่สมดุลกันใน3หลัก ของมิติความยั่งยืน นั่นก็คือสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นมหาวิทยาลัยยังได้รับรองจาก ISO 30401 2018 จากบริษัท BSI Group ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นสถาบันมาตรฐานอังกฤษ เป็นมหาลัย ราชภัฏแห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งมหาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีค่ะดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.สมบัติ คชสิทธิ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของสมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์กรมพระหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ซึ่งพระองค์เป็นพระราชปิตุจฉาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระนามเดิมนะคะเป็นวันคล้ายสิ้นพระชนม์พระองค์ท่าน พระองค์ เป็นองค์ประธานกำเนิดมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตั้งแต่สมัยพระองค์ทรงตั้งโรงเรียนฝึกหัดครู เพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ที่ถนนเพชรบุรีกรุงเทพมหานคร เมื่อปี 2475 ถ้าปัจจุบันมหาวิทยาลัยก็มีกำเนิดมา 92 ปี ทุกวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของมหาวิทยาลัย บุคลากรของมหาวิทยาลัยนะคะ หน่วยงานต่างๆภายนอก อาจจะมาร่วมรำลึกเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน วางพวงมาลา เป็นการรำลึกถึงพระคุณแล้วก็ เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านของทุกปีจะจัดงานในวันนี้ ซึ่งในวันนี้ก็จะมีท่านศาสตราจารย์วิรุณตั้งเจริญนายกสภา เป็นประธานในพิธี แล้วก็จะมีหน่วยงานราชการต่างๆภายนอกมาร่วมนะคะตลอดจนหน่วยงานภายใน หลังจากพิธีวางพวงมาลาเสร็จ พิธีทำบุญถวายเป็นพระกุศลแก่พระองค์ท่าน ถัดจากนั้นเราก็จะเดินทางไปที่วัดปทุมมาราราม ถวายพระกุศลแก่พระองค์ครั้งหนึ่ง ขออนุญาตพระนามเดิม พระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้ถวายไตรและเครื่องไทยทาน เป็นการถวายพระกุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์เพราะมีพระอัฐิที่เป็นพระธุงของท่านเนี่ยอยู่ที่วัดปทุมนารามนะคะ เราก็ ร่วมกันทำบุญระลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่าน และก็เทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน แต่จริงๆแล้วเมื่อวานที่กทม ซึ่งเป็นที่เดิมที่พระองค์ทรงประทานกำเนิดมหาวิทยาลัย ก็มีการวางพวงมาลาถวาย พระกุศลแล้วก็เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านด้วย กิจกรรมในวันนี้ทุกกิจกรรม วันที่ 15 กุมภาพันธ์มหาวิทยาลัยถือว่ามีความสำคัญเพราะพระองค์ท่านเป็นปูชนียะตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ให้ความเคารพนับถือ แล้วก็ยึดปณิธานของพระองค์ท่านที่จะจัดการศึกษาให้กับประชาชนชาวไทยอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างเรื่องของการฝึกครู การพัฒนาบุคลากร การพัฒนาครูค่ะขอบคุณค่ะ
สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี